มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ เขาอยู่ที่ไหน ข้าจะไปจับตัวเข้ามาเดี๋ยวนี้ ชิงยาดูประหลาดใจ ไม่จำเป็น ประธานของ New Community พูด ทันใดนั้นพลังงานในร่างกายของเขาก็รั่วไหลออกมาทำให้บรรยากาศภายในห้องประชุมดูอึดอัดขึ้นมาทันที ท่านประธานคิดจะทำอะไร ชิงยาดูหวาดกลัว เขาไม่สามารถขยับร่างกายของตนเองได้อีกแล้ว ดูเหมือนว่าเขาถูกแช่แข็งด้วยเวทมนต์ ชิงยา เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใคร ประธานเดินเข้าไปหาชิงหยาและยื่นมือของเขาออกไป ทันใดนั้นเอง กองกองหนึ่งก็ลอยออกมาจากกระเป๋าของชิงหยา ท่านประธาน ข้าผิดเองที่เก็บมันเอาไว้ ข้าแค่โลภมากไปหน่อยเท่านั้น นอกจากนั้นแล้ว มือสังหารผู้เสื่อมเสียก็ได้ตายไปแล้ว นั่นคือเหตุผลที่ข้าไม่ได้นำมันมาคืนให้กับท่านประธาน ข้าขอโทษจริงๆ ชิงหยาพูด ประธานไม่ได้สนใจอะไรที่ชิงหยาพูด เขาเปิดกล่องออกมาแล้วมองสิ่งที่อยู่ข้างใน หลังจากนั้นเขาก็วางกล่องลงบนโต๊ะก่อนที่จะหันกลับไปมองที่ชิงหยา ในเมื่อเจ้าได้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างในกล่องใบนี้แล้ว อย่างนั้นเจ้าคงจะเดาได้แล้วสิว่าข้าเป็นใคร ข้าไม่รู้ ชิงหยาพูดขณะที่ก้มหัว ท่านประธานมองไปที่ชิงหยาแล้วพูด เจ้ารู้ แต่เจ้าก็ไม่รู้ ข้าไม่เข้าใจว่าท่านประธานกำลังพูดถึงเรื่องอะไร ชิงหยาส่ายหัว ในฐานะสมาชิกของก๊อต หลังจากที่ได้เห็นสิ่งของนี้ เจ้าควรจะรู้สิว่าข้าเป็นสมาชิกพยุหโลหิต แต่นอกจากจะเป็นสมาชิกของพยุหโลหิตแล้ว ข้ายังมีอีกตัวตนหนึ่ง ประธานพูด อีกตัวตนหนึ่ง ชิงหยาเงยหน้าขึ้นมองประธานของ New Community เมื่อประธานพูดว่าเขาเป็นสมาชิกของก๊อต ความเคารพและเลื่อมใสบนใบหน้าของชิงหยาก็ถูกลบออกไป เขาไม่ได้ดูเหมือนกับผู้ใต้บังคับบัญชาอีกต่อไป จริงๆ ชื่อของข้าคือหานอี้เฟย ประธานของ New Community พูดออกมา ชิงหยาอึ้งไปเมื่อได้ยินชื่อนั้น หานอี้เฟย พ่อของหานเซินน่ะหรอ ตอนนี้เมื่อเจ้าได้รู้ชื่อของข้าแล้ว เจ้าก็คงจะรู้เหตุผลแล้วสิว่าทำไมเจ้าถึงต้องตาย ประธานของ New Community ยื่นมือของเขาไปที่หัวของชิงหยา ทันใดนั้นเองจู่ๆชิงหยาก็ยิ้มออกมา ท่านประธาน ในเมื่อท่านรู้แล้วว่าข้าเป็นสมาชิกของก๊อต ท่านคิดจริงๆหรือว่าจะฆ่าข้าได้ ทำไมจะทำไม่ได้ ประธานของ New Community ยังคงดูสงบและใจเย็น เขาค่อยๆกดมือลงบนหัวของชิงหยา เนื่องจากเจ้ารู้ถึงการมีอยู่ของก๊อตแล้ว เจ้าก็ควรจะรู้สินะ ว่าพวกเรามียีนที่เหนือกว่า ถึงพลังของเจ้าจะน่าประทับใจ แต่มันก็ยังไม่พอที่จะฆ่าข้าได้ ชิงหยาพูดอย่างใจเย็นขณะที่พลังประหลาดเริ่มก่อตัวรอบๆร่างกายของเขา แต่ทว่าสีหน้าของชิงหยาก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นสีหน้าที่ประหลาดใจ ถึงเขาใช้พลังทั้งหมดแล้วแต่เขาก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ยังไงกัน เจ้าเองก็เป็น ชิงหยาจ้องมองประธานของ New Community ด้วยความหวาดกลัว เจ้ามาที่นี่เพื่อสิ่งนี้ถูกไหม เจ้าลืมเกี่ยวกับมันไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ประธานของ New Community พูดออกมาขณะที่กดฝ่ามือลงไปที่หัวของชิงหยา เป็นไปไม่ได้ ถ้าเจ้าเป็นสมาชิกของพยุหะโลหิต มันก็ไม่มีทางที่เจ้าจะเป็นตัวตนที่เหมือนกับพวกเรา นี่เจ้าจงใจแสดงสิ่งนั้นให้พวกเราเห็นอย่างนั้นเหรอ ชิงหยามีสีหน้าที่ซีดเซียว เจ้าประเมินตัวเองสูงเกินไป เจ้าเรียกตัวเองว่าพระเจ้า แต่พวกเจ้าไม่ได้ใกล้เคียงกับมันเลย มนุษย์นั้นมีศักยภาพไม่ต่างจากพวกเจ้า แต่มันแค่ยังมีน้อยคนเท่านั้นที่แสดงศักยภาพขนาดนั้นออกมาได้ ประธานของ New Community พูด ถ้าเจ้าฆ่าข้าก็จะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ ก่อนที่ชิงหยาจะพูดจบ หัวของเขาก็ระเบิดออกมา ก็อย่างนั้นเหรอ ข้าเห็นพลังของพวกเจ้าก็ไม่เท่าไหร่เลย ประธานของ New Community เช็ดเลือดออกจากมือของเขาก่อนที่จะเดินออกไปจากห้อง ฮันเซนใช้เวลาในการดูดซับผนึกพลังชีวิตจนตอนนี้เขาใกล้จะเก็บ Geno Point ขั้นสุดยอดได้เต็มแล้ว เมื่อฮันเซนกลับไปถึงบ้าน เขาก็เตรียมทัวร์ที่จะพาเสี่ยววาออกไปเดินเล่นในสวน แต่ทันใดนั้นเองเครื่องสื่อสารของเขาก็ดังขึ้นมา ฮันเซนรับสายแล้วพบว่าคนที่ติดต่อเขามาก็คือเจ้าบอด นายมีเวลาไหม เจ้าบอดพูดออกมาตรงๆ เพื่อไม่ให้เสียเวลา นายต้องการอะไร ฮันเซนก็ถามกลับไปตรงๆเช่นกัน เขาไม่ได้รู้จักอะไรกับเจ้าบอด ดังนั้นมันจึงไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องทักทายกันเหมือนคนรู้จัก พ่อของนายต้องการพบกับนาย มาที่นี่ถ้านายมีเวลา เจ้าบอดส่งที่อยู่ให้กับฮันเซน ฮันเซนสะดุ้งเล็กน้อย ตลอดเวลาที่ผ่านมาฮันเซนต้องการที่จะพบกับพ่อของเขามาตลอด แต่ตอนนี้เมื่อวันนั้นมาถึง มันก็ทำให้เขารู้สึกร้อนรน ฉันไปตอนนี้ได้เลยใช่ไหม ฮันเซนถามขณะที่หัวใจของเขากำลังเต้นรัว ใช่ แต่อย่าให้ใครติดตามนายมา เจ้าบอดพูด ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ หลังจากที่ฮันเซนพูดจบ เจ้าบอดก็ตัดสายไป ฮันเซนสงบจิตใจอยู่สักพักหนึ่ง เราต้องไปที่นั่น ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ตาม หลังจากที่ตัดสินใจได้แล้วฮันเซนก็ไปเก็บข้าวของและพาเซียววาไปส่งที่จีนลันทันที หลังจากนั้นเขาก็ออกไปตามลำพัง เขาไปตามที่อยู่ที่เจ้าบอดส่งมาให้ ครั้งนี้เขาไม่ได้พาเป่าเอ๋อไปด้วย ถ้าใช่เขาจริงๆ เขาจะเหมือนกับเมื่อก่อนไหม เราควรจะถามอะไรเขาดี ความคิดมากมายผุดเข้ามาในหัวของฮันเซน ฮันเซนสามารถสงบจิตใจของตนเองได้ก็หลังจากที่ขึ้นยานอวกาศมาแล้ว เขามาถึงที่หมายซึ่งเป็นดาวสำหรับท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ฮันเซนจำได้ว่าพ่อของเขาเคยพามาเที่ยวในสมัยที่เขายังเด็กๆ แต่ทว่านั่นนานมากแล้ว และตอนนั้นฮันเซนก็ยังเด็กมากๆ ดังนั้นความทรงจำของเขาเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้จึงเป็นอะไรที่เลือนราง เขาไม่สามารถจดจำทัศนียภาพหรือสิ่งที่ทำที่นี่ในสมัยเด็กได้ ฮันเซนเดินเข้าไปในสวนแห่งหนึ่ง แต่เขาไม่มีอารมณ์ที่จะชื่นชมกับทัศนียภาพโดยรอบ เขาเดินไปตามเส้นทางบน GPS เพื่อไปยังที่หมายที่ถูกกำหนด ตรงหน้าทะเลสาบที่ดูเหมือนกับหยก ฮันเซนเห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนม้านั่งที่ทำขึ้นมาจากหิน แสงอาทิตย์สาดส่องไปที่ร่างกายของชายคนนั้นทำให้เงาของเขาทอดยาวออกไป เมื่อฮันเซนเห็นเงานั้นหัวใจของเขาก็เต้นรัว เงานั้นเหมือนกับภาพเบลอที่เขาเห็นในวิดีโอ ใบหน้าของชายคนนั้นดูชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ นั่นเขาจริงๆอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนค่อยๆเดินเข้าไปหาชายคนนั้นทีละก้าว เขาไม่สามารถหยุดขาของตนเองที่สั่นได้ เขาดูกังวลยิ่งกว่าตอนที่ต้องต่อสู้กับศัตรูจำนวนมากภายในเมืองเวหาซะอีก วินาทีที่ฮันเซนได้เห็นใบหน้าของชายคนนั้น ฮันเซนก็ตกตะลึง ใบหน้าที่ทำการสืบข้อมูลขององค์กรนั้น เขาเคยได้รับรูปภาพของประธาน New Community มา ซึ่งคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าของเขานั้น ตรงกับคนที่อยู่ในรูปภาพไม่มีผิด ฮันเซนรู้สึกหวาดกลัว แต่เขาไม่ได้หวาดกลัวถึงความปลอดภัยของตนเอง ที่นี่คือสหพันธ์ดวงดาว ดังนั้นถึงเขาจะเจอกับประธานของ New Community เขาก็สามารถป้องกันตัวเองได้ด้วยด้วงและชุดเกราะของเขา แต่การที่ประธานของ New Community มาปรากฏตัวที่นี่ก็หมายความว่ามีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับพ่อของเขา ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ฮันเซนจะหวาดกลัว ฮันเซนลูกโตขึ้นมากจริงๆ ประธานของ New Community พูดออกมา เมื่อฮันเซนได้ยินเสียงของประธาน New Community ดวงตาของเขาก็แทบจะหลุดออกมาจากเบ้า เขาไม่อยากจะเชื่อหูของตนเอง เขาเคยได้ยินเสียงนี้หลายครั้งในตอนที่ยังเด็ก เขารู้สึกว่ามันผ่านมานานแสนนานและทุกอย่างก็ดูเลือนรางไปหมด เมื่อเขาได้ยินเสียงนี้อีกครั้ง ความทรงจำทุกอย่างก็กลับมาหาเขา มันเหมือนกับว่าเหตุการณ์เหล่านั้นเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวาน เป็นไปไม่ได้ ฮันเซนไม่สามารถเชื่อได้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าของเขาตอนนี้ก็คือประธานของ New Community แสงประหลาดเล็ดลอดออกมาจากผิวหน้าของเขา เขามีหัวที่เต็มไปด้วยผมสีขาว ใบหน้าของเขาถูกลอกออกโดยแสงนั้น หลังจากนั้นใบหน้าใหม่ก็ปรากฏออกมา ใบหน้านั้นเป็นใบหน้าของชายวัยกลางคนที่ดูอ่อนโยน ซึ่งมันตรงกับใบหน้าในความทรงจำของฮันเซน พ่อ ฮันเซนรู้สึกทำอะไรไม่ถูก เขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกไปดี นั่งลงก่อนสิเซินพ่อมีเรื่องจะคุยกับลูก ฮานอี้เฟยที่นั่งอยู่บนม้านั่งหินชี้ไปที่พื้นที่ข้างๆของเขา เป็นพ่อจริงๆอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนกัดฟันแล้วนั่งลงข้างๆหานอี้เฟย เขาไม่แน่ใจว่าคนที่อยู่ข้างๆเขาตอนนี้ใช่พ่อของเขาจริงๆหรือเปล่า มันเป็นเรื่องง่ายที่ใครคนหนึ่งจะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงใบหน้าของตนเอง ดังนั้นฮันเซนยังไม่ปักใจเชื่อ มันมีไฝสีแดงอยู่ที่ข้างซ้ายของกระจูลูก ในตอนที่ลูกอายุ5 ขวบ ลูกบอกว่าลูกชอบเด็กผู้หญิงที่อาศัยอยู่ข้างบ้าน ลูกสาบานว่าจะเป็นสามีของเธอ ลูกยังคงฉี่รดที่นอนในตอนที่ลูกอายุ6 ขวบ ลูกกลัวว่าแม่ของลูกจะรู้เข้าเลยขอให้พ่อซักผ้าปูที่นอนให้ ฮานอี้เฟยค่อยๆพูดด้วยรอยยิ้ม พอ พอ ฮันเซนตะโกนออกมา ตอนนี้ผมเชื่อแล้วว่าคุณคือพ่อของผม อย่าพูดถึงเรื่องนั้นอีกเลย ฮานอี้เฟยมองหน้าฮันเซนด้วยสีหน้าที่จริงจัง พ่อคือประธานของ New Community อย่างนั้นเหรอ หานเซินถามขณะที่สบตากับหานอี้เฟย ใช่แล้ว หานอี้เฟยพยักหน้า หานเซินมองหานอี้เฟยด้วยสีหน้าที่แปลกประหลาด ถ้าพ่อเป็นประธานของ New Community จริงๆ แล้วทำไมพ่อถึงได้ส่งคนมาฆ่าผม แล้วทำไมพ่อถึงได้บอกให้เจ้าบอดมาเตือนผม หานเซินรู้สึกสับสน เขาไม่สามารถเข้าใจเรื่องทั้งหมดได้ เรื่องมันยาว แต่ถ้าให้อธิบายก็คือ พ่อได้เข้ารวม New Community เพราะพ่อเชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับตระกูลของพวกเรา แต่พ่อไม่คาดคิดว่าจะได้รับตำแหน่งประธานนี้มา สุดท้ายแล้วพ่อพบว่า New Community ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลของพวกเรา แต่มันเกี่ยวข้องกับองค์กรที่เรียกตนเองว่า God ความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรทั้งสองเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน New Community เป็นเหมือนกับสาขาย่อยขององค์กรที่เรียกตนเองว่า God แต่องค์กรที่เรียกตัวเองว่า God ไม่ได้มีพลังที่จะควบคุม New Community อย่างสมบูรณ์ ประธานคนก่อนบอกพ่อว่าเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กรที่เรียกตัวเองว่า God เช่นกัน หานอี้เฟยพูดต่อ ถึงพ่อจะได้เป็นประธานแล้ว แต่ New Community ยังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลขององค์กร God อยู่ดี จากที่พ่อเห็น พ่อพอจะรู้ว่าองค์กรนี้แข็งแกร่งขนาดไหน นอกจากนั้น God ก็ยังให้ความสนใจหานจิงจือและตระกูลของพวกเราด้วย แถมพวกเขายังสั่งให้ New Community ไปฆ่าลูกด้วย หานเซินตั้งใจฟังคำอธิบายของหานอี้เฟย ชิงหยาเองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กร God นี้เช่นเดียวกัน เขาเป็นเหมือนกับ spy หรือผู้ที่คอยมาตรวจสอบการทำงานของ New Community นอกจากเขาแล้วมันยังมีอีกคนอื่นในกลุ่ม New Community ที่มาจากองค์กรของ God ซึ่งแม้แต่พ่อเองก็ไม่รู้ว่าพวกเขามีกี่คน หานอี้เฟยยิ้มและพูดต่อ สำหรับคนที่ถูกส่งไปฆ่าลูก พ่อแค่อยากให้ลูกช่วยกำจัดส่วนหนึ่งของปัญหาภายใน New Community และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นการช่วยลูกไปด้วย แต่ทว่ามันมีอยู่สองเรื่องที่พ่อไม่ได้คาดคิด เรื่องแรกก็คือ เรื่องที่ทีน่าได้นำชุดเกราะจีโน่ไปใช้เพื่อจัดการกับลูก พ่อรู้ว่าคนที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังก็คือชิงหยา โชคดีที่ทีน่าควบคุมชุดเกราะจีโน่ไม่ได้ มันเลยยังไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเกิดขึ้น ส่วนเรื่องที่เจ้าบอดส่งข้อความไปเตือนลูก พ่อต้องการให้ลูกคิดแผนการขึ้นเพื่อเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น พ่อไม่เคยคาดคิดเลยว่าลูกจะแข็งแกร่งพอที่เผชิญหน้ากับพวกเขาตรงๆ หานอี้เฟยมองไปที่หานเซินและพูดต่อ พ่อคอยติดตามการเติบโตของลูกอยู่ตลอด แต่ลูกก็เติบโตและพัฒนาได้เร็วกว่าที่พ่อคิดเอาไว้มาก ทีน่าคือลูกสาวของพ่อจริงๆ อย่างนั้นเหรอ หานเซินมีคำถามมากมายที่อยากจะถาม นี่เป็นคำถามแรกที่ออกมาจากปากของเขา ลูกคิดอะไรของลูก หานอี้เฟยดีดหน้าผากของหานเซินเบาๆ ทีน่าเป็นลูกสาวของประธานคนก่อน หลังจากที่พ่อได้รับตำแหน่งประธานมา พ่อก็ปฏิบัติกับเธอเหมือนกับลูกสาวคนหนึ่ง โชคดีที่มันไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นระหว่างลูกกับทีน่า ไม่อย่างนั้นมันคงทำให้พ่อเสียใจอย่างมาก หานเซินรู้สึกโล่งใจ เขากังวลว่าหานอี้เฟยอาจจะไปมีลูกสาวอีกคนหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็แม่ของเขาก็ไม่มีทางกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเขาอีกครั้งแน่ หลังจากได้คำตอบของคำถามนั้นแล้วหานเซินก็มองไปที่หานอี้เฟยและถามต่อ พ่อ องค์กรก็อดนี่เป็นองค์กรแบบไหนกัน หานอี้เฟยมองไปที่ทะเลสาบและพูด นี่เป็นแค่สมมติฐานเท่านั้น แต่ถ้าพ่อเดาไม่ผิด สมาชิกหลักขององค์กรก็อดก็คือสิ่งมีชีวิตที่มาจาก God Sanctuary เขต5หานเซินสะดุ้งเล็กน้อย สิ่งมีชีวิตที่มาจาก God Sanctuary เขต5พวกเขาเข้ามาในสหพันธ์ดวงดาวได้ยังไง ถึงหานเซินจะรู้ว่าบรรพบุรุษของทั้งเผ่าพันธุ์มนุษย์และชูรามีต้นกำเนิดมาจาก God Sanctuary แต่มันก็เป็นอะไรที่น่าตกใจอยู่ดี เมื่อได้รู้ว่าสิ่งมีชีวิตใน God Sanctuary เขต 5 สามารถเดินทางเข้ามาในสหพันธ์ดวงดาวได้ แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอที่สุดใน God Sanctuary เขต 5 ก็แข็งแกร่งกว่ากึ่งเทพมากนัก ดังนั้นถ้าพวกเขามาอยู่ในสหพันธ์ดวงดาวจริง มนุษย์ก็ไม่มีโอกาสชนะเลยสักนิด แต่ถึงอย่างนั้นเผ่าพันธุ์มนุษย์และชูราก็ปกครองจักรวาลแห่งนี้ ลูกคิดว่า God Sanctuary เขต 5 เป็นแบบไหน หานอี้เฟยถาม หานเซินงุนงงเล็กน้อย เขาไม่ได้คาดคิดว่าจู่ๆหานอี้เฟยจะถามคำถามแบบนี้ เขาคิดและตอบออกไปว่า ผมคิดว่ามันเป็นสถานที่ที่ทีม7ถูกส่งไป หานอี้เฟยส่ายหัว พ่อบอกลูกได้อย่างมั่นใจเลยว่าพวกเขาไม่ได้ถูกส่งไปใน God Sanctuary เขต 5 ทำไมกัน หานเซินถามด้วยความสับสนอย่างหนัก หานอี้เฟยยิ้มและพูดกับหานเซิน นั่นก็เพราะว่าตอนนี้พ่ออยู่ใน God Sanctuary เขต 5 ดังนั้นพ่อเลยรู้ว่าพวกเขาไม่ได้ถูกส่งไปที่นั่น หานเซินอ้าปากค้างและจ้องมองหน้าหานอี้เฟยด้วยความประหลาดใจ จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ